ระบบหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่ายอดนิยมมากๆเลยครับนั่นก็คือการเชื่อมต่อตัว CarPlay Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนั่นเอง และที่สำคัญเลยมีตัว Time Alignment และที่สำคัญเลยนะครับ การเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์แบบไร้สาย ก็เป็นการเชื่อมต่อแบบ แอล แด ซี ด้วย ติดตามชมได้เลยครับ Hi สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็มาเจอกับผมแมทธิวจาก พี วัน Car Audio อีกเช่นเคยนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับ ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นี้เนี่ย ระบบหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่ายอดนิยมมากๆเลยในตัวเครื่องเล่นติดรถยนต์นะครับในปัจจุบันนั่นก็คือการเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay และ Android Auto นั่นเอง ซึ่งสำหรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับก็คือการที่ตัวเครื่องเล่นติดรถยนต์เนี่ยเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์ iPhone แบบนี้ หรือว่าในส่วนของตัว Android Auto นะครับก็คือการที่เราเชื่อมต่อตัวโทรศัพท์ในระบบ Android เข้ากับตัวเครื่องเล่นติดรถยนต์นั่นเอง ซึ่งจะทำให้นะครับตัวเครื่องเล่นติดรถยนต์แบบนี้เนี่ยสามารถนำทางและสามารถฟังเพลงผ่านตัวแอป Music Streaming ได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น และที่สำคัญเลยเนี่ยความเสถียรนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวโทรศัพท์ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเครื่องเล่นนั่นเอง และสำหรับอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับของตัวการเชื่อมต่อ CarPlay กับโทรศัพท์แบบนี้เนี่ยลูกค้าถามกันมาแบบมากๆเลยนะครับนั่นก็คือการเชื่อมต่อตัว CarPlay Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนั่นเอง ซึ่งสำหรับในช่วงปีนี้นะครับก็มีเครื่องเสียงรถยนต์นะครับจากหลาย ๆ แบรนด์สามารถทำฟังก์ชันนี้ออกมาได้อย่างดีและสมบูรณ์แบบมาก ๆ ซึ่งสำหรับในช่วงปีนี้นะครับผมในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย Sony นะครับก็ได้ทำการปล่อยตัวเครื่องเล่นออกมารุ่นหนึ่ง มีชื่อว่า Sony XAV เก้าพันห้าร้อย อี เอส ซึ่งเป็นเครื่องเล่น Hi-Res นะครับในตระกูลที่มีชื่อว่า Mobile อี เอส Series ซึ่งสำหรับตัวเครื่องเล่น Hi-Res แบบนี้นะครับที่สำคัญเลยนั่นก็คือราคามันแพงนั่นเอง ถ้าทุกท่านเนี่ยต้องการจะต้องเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay หรือว่า Android Auto แบบไร้สาย และต้องเชื่อมต่อนะครับเข้ากับตัวเครื่องเล่นที่เป็น Hi-Res ที่มีราคาสูงแบบนี้เนี่ยก็คงจะไม่เหมาะสมเลยนะครับสำหรับในช่วงปลายปีนี้นะครับหรือว่าครึ่งปีหลังเนี่ย Sony นะครับได้ทำการปล่อยตัวเครื่องเล่นที่มีหน้าตาไม่คุ้นเคย ไม่เหมือนกับตัวเครื่องเล่นในแบบเดิมๆในปีที่ผ่านๆมา นั่นก็คือตัว SONY XAV AX สี่พัน นะครับแล้วก็ตัว SONY XAV AX หกพัน นั่นเอง ซึ่งสำหรับในตัว สอง รุ่นนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้ โดยไม่ต้องไปซื้อนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องเล่นแบบ Hi-Res ที่มีราคาสูงมากจนเกินไป และที่สำคัญเลยสำหรับตัว SONY XAV ที่เป็น สี่พัน นะครับ แล้วก็ตัว XAV AX หกพัน ตัวนี้เนี่ย ก็มีการดีไซน์นะครับ ตัวหน้าจอที่ไม่เหมือนกับตัวเครื่องเล่นในปีที่ผ่านๆมาเลย ซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการเตรียมนะฮะในส่วนของตัว iPhone เครื่องนี้ มาทำการเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay แบบไร้สายผ่านตัว Bluetooth หรือว่าสำหรับท่านไหนนะครับที่มีในส่วนของตัวโทรศัพท์ Android แบบนี้เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อ Bluetooth แล้วก็เล่นตัว Android Auto แบบไร้สายได้อีกด้วย และที่สำคัญเลยนะครับ การเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์แบบไร้สาย ก็เป็นการเชื่อมต่อแบบ แอล แด ซี ด้วย เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ ยี่สิบสี่ บิตสำหรับในตัวนี้เนี่ยทาง Sony นะครับการันตีว่า ส่งคุณภาพเสียงจากตัวโทรศัพท์ออกมาได้มากกว่าดีกว่าตัวการเชื่อมต่อบลูทูธธรรมดาถึง สาม เท่าเลย และที่สำคัญเลยนะครับสำหรับตัวเครื่องเล่น SONY XAV AX สี่พัน ที่ผมมาอยู่ด้วยในตอนนี้เนี่ย ก็สามารถทำงานนะครับ แล้วก็สามารถทำเรื่องในส่วนของการตั้งค่าเสียงแบบละเอียดได้ มีในส่วนของตัว อี คิว นะครับ Equalizer สิบสี่ แบรนด์ สามารถตั้ง crossover ได้ และที่สำคัญเลยมีตัว Time Alignment เรียกได้ว่าการตั้งค่าเสียงในตัวเครื่องเล่น SONY XAV AX สี่พัน ที่ผมมาอยู่ด้วยในตอนนี้เนี่ย มีการตั้งค่าเสียงที่สะดวกสบายแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับที่ต้องบอกกันก่อนเลยก็คือสำหรับตัวเครื่องเล่นตัวนี้เนี่ย ยู เอส บี ที่ให้มาเป็น Type C สามารถเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์ได้ หรือว่าเราสามารถนำตัวแปลงนะครับมาแปลงเป็น Type A นะครับ แล้วก็ใช้กับตัว Flash Drive แบบเดิมได้อีกด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าสำหรับ SONY XAV AX สี่พัน ตัวนี้ที่ผมอยู่ด้วยในตอนนี้เนี่ย การใช้งานเป็นยังไงกันบ้าง การเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายเป็นยังไง และการอ่านไฟล์จากตัว ยู เอส บี เป็นยังไงกันบ้าง ติดตามชมได้เลยครับ สำหรับนี่นะครับ ตัวเครื่องเล่น New Model สองพันยี่สิบสอง ในช่วงปลายปีที่ SONY ได้ทำการปล่อยออกมา SONY XAV AX สี่พัน ตัวนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับดีไซน์ที่เปลี่ยนไปอย่างที่ผมได้บอก ตัวปุ่มต่างๆนะครับ จะมาอยู่ตรงกลางในลักษณะนี้ ปุ่ม Home นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง การเลื่อน track อย่างนี้ Voice นะครับ หรือว่าการสั่งการด้วยเสียง และปุ่มตรงกลางตรงนี้นะครับ คือตัวคีย์ลัดนั่นเอง และมีตัวโลโก้ โซนี่ เล็กๆ อยู่ทางซ้ายมือตรงนี้ ลักษณะของการดีไซน์หน้าจอนะครับ ไม่เหมือนกับตัวเครื่องเสียงหรือว่าตัวหน้าจอของ โซนี่ ในปี สอง ปีที่ผ่านมานี้เลย และในส่วนของตัวหน้าเมนูนะครับ เป็นหน้าเมนูที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับตัว SONY XAV เก้าพันห้าร้อย อี เอส ที่เป็นตัว Hi-Res ในช่วงต้นปี ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนาฬิกาตัวนี้นะครับ หรือว่าตัวแอปและฟังก์ชันต่างๆ มีลักษณะที่เรียกได้ว่าเหมือนกันเลยก็ว่าได้ครับ ก็จะมีในส่วนของตัว Radio นะฮะ Bluetooth ยู เอส บี Phone นะครับ หรือว่าโทรศัพท์ การตั้งค่าต่างๆ กล้องมองหลังนะครับ และในส่วนอื่นๆเนี่ย ลักษณะหน้าเมนูเหมือนกับตัวเครื่องเล่นจาก Mobile อี เอส Series ต้นปีไม่มีผิดเลย อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ว่าสำหรับตัวเครื่องเล่นตัวนี้เนี่ย สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้ ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อผ่านตัว Bluetooth นั่นเอง เรามาลองเชื่อมต่อกันให้ดูแบบสดๆกันเลยดีกว่า Connect แบบนี้ นี่คือโทรศัพท์ iPhone เอส อี นะฮะ ก็เข้าไปที่หน้า Bluetooth เลย ในระหว่างนี้นะครับ ตัวเครื่องก็จะทำการหา ตัวหน้าจอตัวนี้นะฮะ ก็กด Add New Device ตรงนี้ด้วย ตัวเครื่อง iPhone นะครับ ก็จะขึ้นเป็น Sony เป็น XAV AX สี่พัน ตรงนี้ก็กดเชื่อมต่อเลยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ กดจับคู่ตรงนี้เลย แล้วก็กด Pair ตรงนี้ กดอนุญาตเพื่อเข้าสู่ CarPlay ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวเครื่องก็จะขึ้นว่าให้ใช้ CarPlay ไหมนะครับ บนตัว iPhone ก็กดใช้ CarPlay และที่หน้าจอก็กดเป็น CarPlay แบบนี้เลย หลังจากนั้นนะครับ หน้าเมนูเนี่ยจะมีลักษณะที่เปลี่ยนไป นี่คือตัว Apple CarPlay นั่นเอง สำหรับ Apple CarPlay นะครับ คือการที่เราเชื่อมต่อตัวโทรศัพท์ iPhone เอส อี เครื่องนี้ ส่งข้อมูลต่างๆ มายังตัวหน้าจอเครื่องเล่น Sony ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแอปโทรศัพท์นะฮะ แผนที่อย่าง Apple Map Google Map นะครับ แอป Music Streaming นะครับ อย่าง JOOX Spotify หรือ Apple Music และสำหรับท่านไหนนะครับ ที่ใช้ในส่วนของตัว YouTube Premium มีในส่วนของตัว YouTube Music ด้วย ถ้าโหลดตัวแอป YouTube Music นะครับ ไว้ในตัวโทรศัพท์ iPhone เครื่อง เอส อี เมื่อกี้นี้เนี่ย ก็จะทำให้ตัวแอป YouTube Music มาแสดงอยู่บนหน้าจอด้วยเช่นกันเลยแหละครับ <coughs> แอปแรกกันก่อนเลยดีกว่าโทรศัพท์ตัวนี้ รายการโปรดนะฮะ ล่าสุดตรงนี้ ก็คือการโทรล่าสุดคุยโทรศัพท์ล่าสุด หรือว่ารายชื่อตรงนี้นะครับ และการกดเบอร์โทรที่หน้าจอแบบนี้ ถือว่าทำให้การโทรศัพท์ของเราเนี่ยนะครับ มีความสะดวกสบายที่มากขึ้น รายชื่อตรงนี้นะครับ เราสามารถบอก Siri ได้นะครับ ว่าให้โทรออกหาใคร ต่อมาเลยดีกว่าครับ การนำทางอย่างตัว Apple Map สามารถกดค้นหาได้นะครับ จากตรงนี้และพิมพ์ได้ The Mall บางกะปิแบบนี้ก็กดเริ่มนำทางกันไปเลย เร็วมากๆเลยนะครับ เราสามารถเปิดให้มีการสั่งการนะฮะ หรือว่าการนำทางแบบบรรยายได้
มุ่งหน้าทางทิศใต้บนซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด แยกสี่แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด แยกสอง
นี่คือเสียงของตัว Siri นะครับ เราสามารถปิดเสียงของตัว Siri จากตรงนี้ได้ ขยายนะครับ ซูมเข้าไปแบบนี้ หยุดการนำทางนะครับ จากการกดสิ้นสุดการนำทางตรงนี้เลย แอปต่อมาเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือตัว Google Map เราสามารถค้นหาได้นะครับ จากการกดค้นหาตรงนี้และพิมพ์ได้ สำหรับตัว Google Map นะครับ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ กดไมโครโฟนตรงนี้เลย สยามพารากอน ผมสั่งว่าสยามพารากอนไปเพียงไม่กี่วินาที ตัวเครื่องได้รับคำสั่งของผมแล้ว สามารถดูรายละเอียดจากตรงนี้ได้นะครับ รายละเอียดเส้นทาง กดเริ่มนำทางแบบนี้ได้ นี่คือระยะเวลาในการเดินทางนะครับ นี่คือระยะทาง และนี่คือเวลาที่เราจะเดินทางไปถึงนั่นเอง สามารถกดให้มีการบรรยายได้นะครับ เสียงของตัว Google Assistant จะมาแสดง หรือปิดเสียงของตัว Google Assistant จากตรงนี้ได้ นี่คือในส่วนของตัว Google Map การนำทางนะครับ การฟังเพลงกันบ้างดีกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็น JOOX หรือ Spotify JOOX กันก่อนเลย สำหรับตัว JOOX เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าในตัว Apple CarPlay ยังอยู่ในขั้นกำลังพัฒนา จะไม่ค่อยมีความหลากหลายในการใช้งานเท่าไหร่นะครับ ต้องกดเป็น playlist แบบนี้ เพิ่มเสียงลดเสียงจากหน้าจอตรงนี้ได้นะครับ หรือเลื่อนแทร็กจากปุ่มเลื่อนเพลงตรงนี้ได้
แค่เสี้ยวนาทีที่
กดเลื่อนเพลงแบบนี้ได้ หยุดเพลงกันก่อนนะครับ นี่คือตัวจุกนั่นเอง ในส่วนต่อมานะครับ Spotify เนี่ย ใน Apple CarPlay นะครับ ถือว่าพัฒนาไปไกลมากๆเลย เราสามารถดูเป็น playlist ที่ Spotify จัดมาให้แบบนี้ได้ หรือว่าเราสามารถไปใช้ playlist เพลงโปรดของเราได้นะครับ ลองดูกันสักหนึ่ง playlist แล้วกัน เพลงจาก Spotify นะครับ สามารถกดคิวตรงนี้เพื่อดูคิวเพลงได้ ถ้าท่านชอบเพลงนี้นะครับ สามารถกดหัวใจตรงนี้เพื่อเพิ่มไปใน playlist เพลงที่ถูกใจได้ กดเลื่อนเพลงแบบนี้ได้ และสำหรับ Spotify นะครับ เราสามารถกดค้างเพื่อเร่งเพลงได้ เดี๋ยวลองดูกันนะฮะ แถบตรงนี้เนี่ยจะเร่งเพลงได้ กดค้างเลย นี่คือการเร่งเพลงนะฮะ กดค้างตรงนี้ หยุดเพลงกันสักหน่อย ก็ยังมี playlist อื่นๆนะครับ หรือว่ากดเป็นตัวศิลปินไปก็ได้ นี่ฮะ ปั้นหยาบนะฮะ กดคลิปตัวไหนกันก็ได้เพลงนี้เลยสำหรับหน้าเมนูข้างนอกนะครับ ทางซ้ายสุด การทำงานรวมนั่นเอง นี่คือคริปโตไนท์ของปั้นหยาบจาก Spotify นี่คือสยามพารากอนนะครับ จากตัว Google Map ที่ผมกดนำทางไป นี่คือการทำงานรวมนั่นเองครับ <coughs> ลองมาดูแอปอื่นๆกันบ้างดีกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปการประชุมนะครับ อย่าง Zoom Webex Meet หรือ WebEx Meet Microsoft Teams นะครับ แอปในการประชุมและเรียนออนไลน์แบบนี้เนี่ย สามารถใช้งานในตัว Apple CarPlay ได้ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้รองรับในส่วนของการแชร์หน้าจอ จะเป็นในมุมมองของการโทรศัพท์แทนครับ ไลน์กันไม่ดีกว่า
คุณต้องการให้ฉันเขียนข้อความใหม่ หรือโทรออกให้ไหม
เราสามารถสั่งการด้วยเสียงให้กับตัว ไลน์ ได้นะครับ และที่สำคัญเลย ไลน์ สามารถอ่านข้อความให้เราฟังได้ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำในส่วนของการส่งข้อความกลับไปนะครับ เพราะว่าจะมีความยุ่งยากในระดับหนึ่งเลย การตั้งค่าเปลี่ยน wallpaper นะครับ สำหรับตัว Apple CarPlay เนี่ย มี wallpaper มากมายให้ทุกท่านได้ลองเลือกตั้งกันดูได้ หน้าเมนูนะครับ เป็นลักษณะนี้ นี่คือการเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay นะครับ เชื่อมต่อตัวโทรศัพท์ iPhone เอส อี เครื่องนี้ ส่งข้อมูลไปยังหน้าจอ Sony XAV AX สี่พัน AX สี่พัน ตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ผ่านตัว Bluetooth ผมมองว่ามันสมบูรณ์แบบมากๆเลยแหละครับ สำหรับในระบบต่อมานะครับผมการเชื่อมต่อตัวโทรศัพท์ในระบบ Android แบบนี้ เข้ากับตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ แบบไร้สาย ตอนนี้เราก็อยู่กับตัว Samsung นะครับ Galaxy เอ เจ็ดสิบเอ็ด นั่นเอง ซึ่งสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเชื่อมต่อ Bluetooth นะฮะ แล้วก็ใช้งานตัว Android Auto แบบไร้สายกัน ก็ไปที่ Bluetooth เลย Connect นะฮะ แล้วกด New Device ตรงนี้ และสำหรับตัวโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ เราก็ไปที่ตัว Bluetooth ในระหว่างนี้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะตามหา Bluetooth นะฮะของตัว XAV สี่พัน แบบนี้มาปุ๊บกดปั๊บแบบนี้เลย กดจับคู่นะครับ แล้วกด pair แบบนี้ กดอนุญาตนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ กด Start จะขึ้นเป็นเครื่องหมาย Android Auto แบบนี้ นี่คือตัว Android Auto ครับ
เลิกทักจริงอยู่ที่เลิกคบแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกรักยังคงเป็นเหมือนเดิมเพียงแค่เปลี่ยน
สำหรับตัว Android Auto นะครับ ก็คือการเชื่อมต่อนะฮะ แล้วก็ส่งข้อมูลจากตัวโทรศัพท์ Samsung Galaxy ตัวนี้เข้ามายังหน้าจอนั่นเอง ก็จะมีแอปต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ Spotify นะครับ แอปฟังเพลง หรือว่าสำหรับท่านไหนโหลด JOOX นะครับ หรือ YouTube Music เนี่ย มาไว้ในตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานกับตัวหน้าจอได้ด้วยเช่นกัน Spotify กันก่อนเลยดีกว่าครับ สำหรับ Spotify เนี่ย ก็จะมี playlist ต่างๆมากมาย Illslick เพลงนี้นะครับ ลองดูกันสักหน่อย เลื่อนเพลงแบบนี้ได้นะครับ ลดเสียงจากหน้าจอแบบนี้ได้ อ่า stop กันก่อนนะครับ การกด Home ตรงนี้คือกลับไปที่หน้าจอเมนูของตัว Sony นะครับ วิธีการกลับไปที่หน้าจอเมนูของตัวแอปเอ่อ Android Auto นะครับ กดวงกลมตรงนี้ ยังมีแอปอีกมากมายนะครับ สำหรับท่านไหนที่อยากจะนำทางเนี่ยโหลด Google Map ออกมา ก็ใช้งานได้ด้วยเช่นกัน นี่คือตัว Android Auto แบบพื้นฐานนะครับสำหรับในส่วนต่อมาเลยนะครับสำหรับตัวเครื่องเล่น SONY XAV AX สี่พัน ตัวนี้เนี่ย ก็มีในส่วนของตัวช่อง ยู เอส บี มาให้ หนึ่ง ชุดนั่นเอง เป็น ยู เอส บี ที่เป็น Type C นั่นเองครับ ซึ่งเราสามารถใช้ตัวแปลงได้นะครับ เพื่อไปเป็นตัวช่อง ยู เอส บี แบบที่เราคุ้นเคยได้ และเชื่อมต่อตัว Flash Drive นะครับ เพื่อฟังเพลงได้ กด ยู เอส บี กันดีกว่าฮะ สำหรับเพลงของส้มมาลีเพลงนี้นะครับ เป็นไฟล์ FLAC สี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ สิบหก บิตนั่นเอง เรียกได้ว่าตัว SONY XAV AX สี่พัน ตัวนี้เนี่ย รองรับการใช้งานในส่วนของตัวไฟล์เพลงคุณภาพสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ FLAC นะฮะ ไฟล์ Wave และไฟล์เพลงที่มีคุณภาพอื่นๆอีกมากมาย สำหรับเพลงนี้นะครับ วานเกยตื้นฮะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับตัวเครื่องเล่นตัวนี้เนี่ยยังไม่รองรับในการอ่านภาษาไทยจะเป็นรูปแบบเครื่องหมายคำถามแบบนี้นะฮะ เป็นไฟล์ FLAC เหมือนเดิมครับ และสามารถอ่านไฟล์นะครับที่เป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม ทั่วไปได้ นี่เป็นไฟล์พื้นฐานเลยนะครับ ไฟล์ เอ็ม พี สาม แบบนี้ ในภาษาไทยนะครับ ก็ยังเป็นเครื่องหมาย question mark แบบนี้หมดเลย นี่คือการใช้งานนะครับ ในส่วนของตัวการฟังเพลงผ่าน ยู เอส บี นั่นเอง ต่อมานะครับผมในส่วนของการตั้งค่าต่างๆ คือ setting ตรงนี้เรามาลองดูกันสักหน่อย device connect ตรงนี้นะครับ ก็คือการเชื่อมต่อตัว Bluetooth เพื่อใช้ CarPlay นะฮะ ในส่วนของตัว Sound ตรงนี้เลยดีกว่า Equalizer ตรงนี้นะครับ ตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยมีการเซตมาให้บ้างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้คือปิดเลย off ไปเลยนะฮะ อาร์ แอนด์ บี นะครับ ล็อกตรงนี้ Pop Dance นะครับ Hip Hop ต่างๆ หรือว่าเราสามารถตั้งเองได้จากตรงนี้นะครับ Equalizer ทั้งหมดนี้นะครับ มีทั้งหมด สิบสี่ แบรนด์ เราสามารถ custom เองได้ สอง แบบอย่างนี้ อันนี้ผมก็ได้ไปตั้งมาแล้วบ้างนะครับ Subwoofer Level ครับผม เราสามารถปิดก็ได้ หรือเปิดไว้นะฮะ นี่คือตัวของระดับซับนะฮะ ปิดไปก่อนเลยก็ได้ครับแบบนี้ การเฟดเสียงนะครับ การเน้นการใช้งานตัวลำโพงนะฮะ ปรับกลับมาที่ศูนย์กลางแบบนี้ได้ หรือว่าค่อยๆปรับแบบนี้ หรือว่ากดลากแบบนี้เลยก็ได้ฮะ ตำแหน่งคนขับ นี่คือตัวการเฟดเสียงนะครับ listening position ตรงนี้นะครับ ก็คือการใช้ตัว time alignment นั่นเอง เป็นฟอนต์แบบนี้นะครับ ได้ยินทุกตำแหน่ง นี่คือการตั้งค่าแบบละเอียดนะครับ เนื่องจากว่าเสียงเนี่ยเดินทางมาด้วยความเร็วที่เท่ากัน แต่ว่าระยะทางไม่เท่ากัน การตั้งค่าตรงนี้เนี่ยจะทำให้การฟังเพลงนะครับ มีความสมบูรณ์แบบ แล้วก็ได้อารมณ์มากขึ้นเลยแหละครับ หรือว่าตั้งเป็น all แบบนี้ก็คือได้ยินทุกตำแหน่งนะครับ Crossover นะครับ การกรองเสียงต่างๆ ก็เปิด on กันก่อนเลย สามารถปรับ slope ของตัวกราฟตรงนี้ได้นะครับ High Pass นะฮะ มีของตัว sub ด้วยนะครับแบบนี้ นี่คือตัว crossover นะครับ การตั้งค่าเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่การตั้งค่าเสียงเท่านั้น ยังมีในส่วนของตัว wallpaper ซึ่ง wallpaper เนี่ยนะครับ มีทั้งหมด สี่ แบบ สีดำนะครับ สีแดง สีเหลืองนะครับ สีเขียวหรือว่าสีฟ้าตรงนี้ และยังมีอีก สอง อันนะครับสำหรับให้ทุกท่านเนี่ยไปตั้งค่ากันเองได้ โดยโหลดไฟล์ที่เป็นรูปภาพแบบ พี เอ็น จี ตัวเครื่องก็จะสามารถเปลี่ยนตัว wallpaper ได้ด้วยเช่นกันเลยละครับ และสำหรับตัว Custom Button ตรงนี้นะครับ ก็คือการตั้งค่าตัวปุ่มตรงกลางตรงนี้นั่นเอง อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นคีย์ลัดนะฮะ สามารถตั้งได้สองแบบครับ การมิวเสียงนะครับ หรือว่าการเปลี่ยนซอสนั่นเอง หรือว่าเปลี่ยนโหมดนะฮะ ถ้าเป็นการมิวเสียงตรงนี้เนี่ย เมื่อเรากดนะครับ ก็จะขึ้นเป็นลำโพงปิดแบบนี้ กดอีกทีลำโพงเปิดแบบนี้เลย สำหรับการเปลี่ยนซอสนะฮะ เราลองกดกันดูหน่อยก็ได้ เปลี่ยนไป Apple CarPlay เปลี่ยนไป Radio นะฮะ เปลี่ยนไป ยู เอส บี นี่คือการใช้งานนะครับในส่วนของตัวคีย์ลัดตรงนี้นั่นเอง ถือว่าทำให้การใช้งานนะฮะ มีความสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเอง Custom Button ตรงนี้เลยนะครับ ต่อมาเลยดีกว่าครับ System ตรงนี้รองรับภาษามากมายเลย แต่ว่าภาษาไทยเนี่ยยังไม่มีนะครับ ในโหมดที่เป็นภาษาไทยนะฮะ ก็จะขึ้นเป็นลักษณะของตัวเครื่องหมาย question mark หรือว่าเครื่องหมายคำถามเอาไว้ก่อน ในอนาคตนะครับ ทาง Sony เนี่ยอาจจะมีในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ภาษาไทยนะครับ มาให้เราได้ลองอัปเดตกัน สามารถไปโหลดที่ตัวเว็บของ Sony และทำการอัปเดตได้ตามวิธีการในเว็บได้เลยครับ Steering Control นะฮะ ตัวนี้ก็คือการตั้งค่า control พวงมาลัยนั่นเอง กดเปิดตรงนี้ มีปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียง การ mute นะฮะ การปิดเสียง หรือว่าการเลื่อน track การหยุดเพลงนะครับ การเปลี่ยนโหมดและ Voice ตรงนี้ นี่ก็คือการตั้งค่าพื้นฐานนะครับ หรือว่าตัวปุ่มตรงนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าปุ่มตรงนี้เนี่ยมีแสง เราสามารถปิดแสงได้ แสงก็จะหายไปแล้ว แสงก็จะมีหลายระดับนะครับ เป็นแบบเต็มไปเลยจะได้เห็นกันไปชัดๆเลยนะครับ การตั้ง position ตำแหน่งคนขับ ทางขวานะฮะ พวงมาลัยประเทศไทย นี่คือการตั้งค่าพื้นฐานนะครับของตัวเครื่องเล่น SONY XAV AX สี่พัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นการตั้งค่าที่ควรจะมีในเครื่องเสียงรถยนต์ในทุกๆรุ่นได้แล้วแหละครับ และนี่ก็คือการใช้งานนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องเล่น SONY XAV AX สี่พัน New Model สองพันยี่สิบสอง ในช่วงปลายปีนี้บอกได้เลยนะครับว่า SONY ปิดปลายปีนี้ออกมาได้สมบูรณ์มาก ๆ เลยนะครับ และสำหรับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้ SONY XAV AX หกพัน เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิว ทุกท่านก็สามารถติดตามชมในตอนต่อ ๆ ไปของผมได้ และสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะซื้อนะฮะในส่วนของตัวเครื่องเล่น Sony นะครับหรือว่าเครื่องเสียงรถยนต์ในแบรนด์ Sony เนี่ยทาง พี วัน Car Audio ของเรามีจัดจำหน่ายในทุกรุ่นเลยแหละครับสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับหรือว่าสนใจในตัวเครื่องเล่น SONY XAV AX สี่พัน ที่เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย หรือว่าเครื่องเสียงรถยนต์จากแบรนด์ Sony ในรุ่นอื่นๆเนี่ยก็สามารถโทรมาหาเรานะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในรถยนต์และเครื่องเสียงจากแบรนด์ Sony ได้ที่ ไอ ดี Line แอท ไซน์ พี โอ เอ็น อี นั่นเอง และสำหรับท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบในวิดีโอในชุดนี้นะครับ หรือว่าชอบในตัวเครื่องเล่น Sony ในรุ่นนี้เนี่ย ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะครับ ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา พี วัน Car Audio สำหรับในวันนี้นะครับ ผมแมทธิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับตัว SONY XAV AX สี่พัน เชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ และเป็นเครื่องเล่นรุ่นใหม่ของทาง Sony ปลายปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ